มามาครับวันนี้เห็นงานหลวง
เออเจ้าของสากว่า ตำรวจบ่มาพอตำรวจแล้วสิบ่ได้เฮ็ดเวียกต่อ
แล้ว
ว่าเฮ็ดคือเขาก็บ่ได้เอิ้น
อ่ะต่อ
แม่นอยู่
ต่อต่อ
ต่อตัวนี้ นี่เด้มันยังไก่นึงอยู่ตัวนั้น
นั่งอยู่ได้นี่
ใช่หรอ เออนี่ละต่อสุดท้าย
สุดท้ายมัน
สิบกว่าพุ่น
บอบอมันเกินมันเกิน
อ๋อมันมันเกินตัวเจาะ
มันหลายแล้ว
มันเกินตัวจอ
มันหลายแล้วมันหลายแล้ว
มันมันอมน้ำอยู่สองท่อนแล้ว
พอสอง
พอแล้วมันสี่
เป็นสิบเมตร
สิบเซนมันก็สี่สิบแหละ
เออ
ต้องไปสองก็สี่สิบแปดนะจอมจอห้าสิบดิ เพราะว่าท่อไอ้เสมอนี่เขาต้องให้ยกขึ้นมาจากพื้น
ให้มันลอยบ่
เออร้อยบ่ให้มัน
จัง
ตั้งดินนะ
เออ
ทั้งเทียมันก็บ่ถึงได้บาทเขาจ่อหาสิบตรงนี้ทั้งเทียมันก็อ้วนไป
เออเออ คันใส่หลายมันก็สิไปนั่งดินเนาะ
นะถ้าบ่ไหลกับพุ่นเด้ออาบน้ำแล้วก็หอยพักกันถือสบู่ลงไป
บ่มีดอกน้ำอยู่หนองเงินหอยกับเบิดละ
แต่ว่าจำหัวได้เลย
ล็อกได้ล็อก
ก็คุ้มเอา
น้ำต้องสอบในหูเนาะ
ผู้เดือดร้อนบ่ฮู้
เพิ่นมีพอได้ใส่เพิ่นก็บ่ว่าวันนี้ล่ะ
เพราะว่าเขาจ่อหูอยู่
ขอขอจักสองเดือนแล้วครับ เออ
พอดีนะ
นี่ได้ก่อนนี่ได้ยี่ดอก
เขาเจ้ามีได้ใส่เขาเจ้าก็บ่พอสา
ยาวอยู่
เฮามันบ่มี
นี่นะเปิดนี่นะ
เลยเนาะ ถึงไว้เลยเนาะ
มันสิบ่ด่าบ่น้ำไหลลงน้ำเพิ่นไหล
เอ้ยเฮาลองน้ำไปยังมันสิ
เอาครับนะ
เอาเด้อวันนี้เด้อเด้อสนามมาเตรียมเฮเด้อ
อ๋อสิ เอาครับเอา ระทึกบ่ครับระทึกบ่ระทึกแข้งแนะนำสิมาแล้ว
ตื่นเต้นแห้งเด้อ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับนี่
ตื่นเต้นแห้ง
ว่า
มันหอยนี่
ว่าที่พยาบาลตื่นเต้นนะครับว่าที่พยาบาลนี่ว่าที่พยาบาลนี่ผู้ซอยก็ยืนนี่ครับนี่ผู้ซอยอบตนี่เต็มเต็มที่
หมวกเหลืองหมวกเหลืองผู้ซอย
อ่าผู้ซอยเฮ้ยผมไม่ได้หมวกเรื่องตอนเพิ่นเป็นอบตอายุเพิ่นเกิน เพิ่นสิเป็นอบตหน้าหมวกเรื่องครับ
เออเกินหกสิบบ่
เออเป็นพยาบาลบ่ได้อบตนาดมีนะ นี่ผู้ซอยนี่เพิ่นนี่เห็นบ่นี่
เกิน
อะไรฮะได้หกสิบได้เยอะบ่เกินได้เยอะ นี่ไปนำกัน
หกสิบเท่าใด
มันใจสิบ่ยากผู้ซอยผู้พยาบาลมันก็ไปนำกันตลอด
ไปน้ำทั้งเทือนลูกบ้านเดือดร้อนไปน้ำที่อะไรกัน
ไปนำหูหมองมันนำบ่ยาก
บ่ต้องห่วงไปนำ ไป
ไปน้ำคนอื่นต้องต้องพ่อแม่นบ่
แม่นไปนำผู้ซอยหน้าต้องไปว่า วงการพนันอยู่ที่ไหนต้องเจอ
สรุปแล้วกับอบตผู้ซอยอยู่นำกันมัน กองวงเดียว
ต้องรอบใช้ขอได้ก่อนขอถึงก็ได้
มันเป็นลูกกล้องนั่นบ่
ล็อกใช้เสา
อ่ะ
เสาหลักนี่
มันหมุนไฟอยู่
จังบ่เกิด
คอยคอยต้องมาอยู่ทางนี้มันยังสีแมนยังสีเห็นทางน้ำทั้งคน อ่า
เอานี่นะจังคนอยู่อยู่แล้วส่ง
จะดึง
สายไฟน่ะรู้ ครบเหรอ
สิอวยใส่ผีเด่น
บอกว่าไอ้ที่ขอดขอดใส่ข้อมันก่อนก็ได้
แล้วตัวนี้มันไอ้อันนี้เนี่ย มันสีขาดตัว
เออจังมัดก็ได้
มันจังมัดอีกเท่านั้นก็ได้เดี๋ยวเขาไอ้นั่นน้ำก่อนก็ได้เขาจะมามัดข้อทอดึงไปทางหลัง
อยู่ยังดอกมันขาอันนี้อยู่ ขามันอยู่
บ่บ่
นี่นี่ครับมัดบ่บ่มัดมัดนี่ก่อนนี่
รักมันบ่แน่นอน
เดี๋ยวจังมัดเนี่ย
มัด มัดของข้อนี่เขาก็จังดึงไปผลนะครับมันยังบ่ไอ้สูง เอาละบอกนะมึง
คนก็ได้
เอาละวะเอาละวะ
ไปเหยียบเขาไปเด้อ
ได้อยู่กำลังวานหมู่บ้านนี่
ฟองนี่ทิ้งไปพุ่นก็ได้
เอาเว้ยเห็นน้ำแล้วเว้ยเออ ดีใจวะดีใจวะ ทุกอย่างนี่เพื่อมีหนาดผู้เดียวเพื่อมีหนาดอยู่ไก่กับหมูนะเพราะทุกอันนี้เฮ็ดมามีหนาดผู้เดียว
เฮ็ดหยังก็ต้องเพื่อเพิ่นแม่นบ่
แม่นครับมีเบานี่ว่าปานไหนเพราะอยู่ไก่กับหมู
ไก่บ่มาพ่อเทือ
<laughs>
เขาก็ยิ้มเบิดแล้วบ่จ๊ะ
เพิ่นใส่อันนี้ตัดไฟอยู่บ่
มีอยู่นะลูกไอ้ท่านในกล่อง
บ่
มันสิเป็นอันนี้
ถ้ามันเต็มมันสิตัดเองมันบ่
บ่บ่เต็มเต็มหมดตัดเลยตัวนี้ มันมีลูกลอยบ่ตัวนี้
ตัดออก ตัดออกแล้ว
ตัดออกบ่
แสดงมาคนมาเปิดปิดที่ล่ะ
อืม
ต้องมีผมมาเปิดมา
เออกับพ่อยองจะบอกเพิ่นแต่จะบอกข้าวก่อน ก็ต้อง เตรียมเข้ากับนี่ล่ะบอกผู้อยู่ไกลเนี่ย
เนี่ยนี้มันหล่นกับปิดปั๊บ
เราบอกว่าได้ยังเราบอกว่าอยู่
คอยแป้งบ่
แป้ง
บ่มีบอกกับก่อนสิไปยามมื้อเช้าก็เปิดไว้ก่อนให้มันเต็มยามมื้อแลงอะเปิดไว้ก่อน
อยู่ได้เลยจวบจวบ
เอ้ยยังหนามใหม่ เป็นเป็นที่เรามันอมหลายปาน ผมสองตอนสามตอนเนาะ สามตอนกับตอนตันสามตอนครึ่ง
เอาครับมาแล้วมาแล้วเอ้ย อ้าวเบิ่งครับดีใจแห้งหกเดือนหกเดือนนะครับ มาแล้วครับหกเดือน เต็มหูทอปลุเบิ่งครับสิได้จักนาที ได้พอสองชั่วโมงวะ แต่ถ้าสิเปิดทีมสองชั่วโมงก็บ่ได้นะครับนี่เพิ่นกำลังวานเขาเจ้าของนาเพิ่นสิดา